เฮ้ยไก่เดินไปแล้วอ่ะดูดิเดี๋ยวท้าไก่1-1อะ เฮ้ยไก่1-1เปล่า ไก่1-1กูเปล่า
อะว่าไงนะ
ไก่ นี่เหรอหูหนวกเหรอ
อะไรวะ
หูหนวกเหรอ กุ๊ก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 ไก่ไงไก่
เออน่ะกูหล่อกูรู้กูเก่งด้วย อะไรนะ
ไก่
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเดี๋ยวไปเจอข้างบนไป อะไรของมันวะได้ยินอะไรอยากกินไก่อยากกินไก่อะไรของมันวะ
เพราะผมเหมือนกันนะตบให้เป็นลูกเลยเดี๋ยวตบให้นาจูบลากมะม่วง
อะไรนะ
มึงไงไก่อะ
อะไรนะอยากกินไก่เหรอ
ไก่ไงไก่
อะไรนะไก่วาดอย อะไรกุ๊กไก่กุ๊กไก่ กี้พูดอะไรนะ
มึงหนึ่งกูไหมอยากตบไก่ว่ะ
มึงแน่ใจใช่ไหม กูมีบทลงโทษนะ
ก็มาดิครับเหมือนลอยเวน ไม่เอามาพูดเยอะมาเร็ว
หรืออยากจะเป็น วาไก่ย่างเหรอ กี้พูดอะไรนะ
หนึ่งไหมไก่
ได้แล้วไปเจอกันในเกม
มาดิ
มาดีครับมาท้า
ดี
pro player อย่างผม
ตัวอะไรผมอะไร
เอา อยากเอาตัวอะไรอย่างนั้นเอาอยากเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไวโอไวโอไวโอ
กูเล่น carry มา 6-7 ปีมึงมาท้าตำแหน่ง
อะ
carry ของกู
แล้วกูต้องกลัวไหม
ได้ ไอ้วาไก่นะยังโดนแน่
พูดเหมือนกูต้องกลัว
ต้องกลัวดินี่ carry อันดับ 5 ของโลกเลยนะเว้ย
อะไรครับกลัวอันดับหนึ่งกาญจนบุรีครับ <laughs> กลัวอันดับหนึ่งกาญจนบุรีครับน้อง
กาญจนบุรีนี่คือระดับโลก
โรบินสันครับแชมป์โรบินสันเคยได้แชมป์โรบินสันครับจะไหวเหรอ
เชี่ย ได้ไหวดิ แล้วจะเอากี่ตัวบ้างนั้น
เอ้ยตัวแรกให้กูห่าง มาดิ
ทำไมเอาของเหลี่ยมอย่างเงี้ย มาเอาเกาะเลยอ่ะโอ้ยหัวร้อนด้วยกลัวฟิกมาเอ้ย
เอากลัวเหรอกลัวเหรอ เอ้ ยแชมป์โลกออกเป็นเปล่าน้อง
ไอตัวนี้มันเหลี่ยมเว้ย
อันนี้กี่ตัว3ตัวนะ
เอาแล้วแต่ได้ทุกตัว
เอาดีเหมือนรอยเวนเอาดี
อุ้ย อุ้ย
หมูหวานหมูหวาน
ทำไมยิงสู้ไม่ได้อ่ะ
หมูหวานนี่เกี๊ยวหวานเหรอครับแชมป์โลกทำไรแชมป์โลกทำไรแชมป์โลก
เอ้ย มันกดหัวร้อนนี่มันเลยชนะไงมันเลยเทรดชนะไง
เอาอ้าง
อันแน่
เอาดิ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 เอ้
มาดิมาดิเอ้ยใจเย็นใจเย็น
ย เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมจะตายแล้วว่ะต้องรีว่ะมันสู้ไม่ได้อ่ะ อันนั้นอันนั้นแน่
เน่เล็กเครื่องเหรอใจน้อง
เขาลือเชิงแต่นะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเถอะ โอ้โหเดี๋ยวเลเวล 4เอาอะไรไปสู้อ่ะเอ้ย
โอ้ยลอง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 
โอ้โหเดี๋ยวมึงเกาะทั้งตัวเลย What the เกาะเต็มตัวเลย ไอ้เชนนี่มันเหลี่ยมนี่หว่าทุกคน มาดิ
เอ้ยยิงอะไรอ่ะยิงเบาไว้เปล่าน้องน้องเอ้ย
ไม่สู้ขาดใจอ่ะ ทำไมมันยิงไม่เข้าเลยวะ
ก็โวขินนะ
อะเตเตเจ อะเตเต
เฮ้ยทำไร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 
อุ้ย อุ้ย
ทำไรทำไร ทำไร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 
ไอ้
ไอ้โต้
วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วไอ้โต้ไอ้โต้โดนแชมป์โรบินสันค่ะ โอ้ยระดับโลกโดนแชมป์โรบินสันน้อง
ไม่เมื่อกี้กูจะเหลี่ยมให้มึงดูป้อมตีตายไง
มึงไหวป่ะเฮ้ยคนไทย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
โอ้โหเดี๋ยวมึงเกาะมึงบ้านมึงขายเกาะเหรอไอ้หำ แต่ยังต้องเจอมูลาพี่ <laughs> รอก่อนเถอะมึงรอตัวต่อไป
1-0 แล้วน้องน้อง1-0แล้วไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวมีคดี
<laughs> มาดิมาดิ เททั้งใจมาดิ
มาดิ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 
อุ้ย
มาดิมาดิมาดิ
ไอ้กูได้มาดิมาดิ ไอ้ เอาดิ ไอ้ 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 เอ้ย
สวัสดีครับ
ไอ้โต้โคตรไก่เลยไอ้เหี้ย
ไม่โดนปั้มตีตาย
ไอ้เหี้ยระดับโลกโคตรไก่เลยไอ้เหี้ย
ป้อมตีแรงจังวะทำไมกูยิงมึงไม่ตายก่อน
เมื่อกี้ดอกท้ายกูกดรอกูมาพอดีเด้งเลือด
อะไรวะเสียเหลี่ยม
ไหวป่ะพี่วะน้อง
ไม่ไหวว่ะแต่พี่อ่ะมาพร้อมกับมูลามาแสะ
โอ้ยมุลาอะไรวะโคตรไก่เลย
โอ้โห แม่งเกาะรั้วทั้งตัวเลย มึงอยู่ในยุคไหนเนี่ย
โคตรไก่เลยแชมป์โลก
โอ้โหมันยิงไม่เข้าอ่ะเอ้ย
วันเทศในป้อมโชว์เลยอะ
มาดิมาดิ อุ้ย
ไอตัวมึงแพ้กูแล้วนะไม่อะไร
ไม่ ที่เราป้อมตีตายไม่เกี่ยวไงเพราะเนี่ยมันนับแค่ 2-1
ก็ไม่แต่กูแต่มึงก็ตายไงเมื่อกี้ไง
อะไรนับ
ก็ใช่ไง
ได้ 2-1 2-1 2-1
ไม่อีกตัวคือมึงแพ้กูแล้ว
ก็ใช่ไงแต่นี่กูตาย3แล้วเพราะอีกตัวหนึ่งไม่เกี่ยวเพราะโดนป้อมยิงตายไง
เออ เออก็ใช่ไง
ให้ถึง3ก่อนถึง3ก่อน
ก็คือแพ้อยู่แล้ว
ไม่แพ้รอดูเลยรอดูเลย
ก็ ระดับโลกโดนตบ
รอก่อนเถอะมึงต้องรอก่อนรอดาบซามูไร
โอ้ยระดับโลกเอาของยังไม่เป็นเลยน้อง
รอก่อนดูโหมึงดูเอาแต่เกาะเอาอะไรไปสู้วะ
ระดับโลกเอาของแพ้โรบินสันนะน้อง
เฮียลุงเป็นสัตว์มาฟ้องกูนี่ยี่สิบบาท มาดิ
ไหวเปล่าไหวเปล่าเทกับพี่ไหวเปล่าน้อง
ไหวดิ
เอาดิจะถอยดิจะถอยกลัวเหรอกลัวเอ้ยถอยทำไมแล้ว
โหโม มันต้องถอยก่อนว่ะไม่ไหวว่ะ
เอ้ยถอยทำไมเอ้ยถอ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 ย
โอ้ยต้องถอยก่อนไม่ไหว
เอาป้อมแตกนะ
โอ้ยไม่ไหว ต้องวิ่งแล้ว
เออ
ไอ
ตายนะตายนะตาย้นะตายนะตายนะ
อาจารย์ตัวเอง
Big weapons, big weapons.
ตายนะ
โอ้ย
ไก่ เหมือนไก่อะ
โอ้โหเงินนำเกือบ 3,000 นี้กลัวอะไรไปสู้วะ
เอากูต่อยมึงอะสี่ตัวสี่ตัว
ต่อให้ด้วยไอ้เชี่ยมึงทำแชมป์โลกกูขายหน้าชิบหาย
เอาสี่ตัวสี่ตัว สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัวใช่ปะ
อ่ะแกคอนให้แกคอนโอ้โอ้
เอามึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะ
เอามาดิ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 
อุ้ย
ไอ้โต้อย่ายิงบังกู
เมื่อกี้ต่อให้เหรอ
เฮียโจ้
ต่อให้เหรอ
เฮ้ย เอ้ามึงจะตบกูทำไมเนี่ยเอากูต่อยมึงนะสี่ตัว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  เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วมึงตบกูทำไมอะ
เดี๋ยวคุณ อะไรหรออ่ะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เออแล้วมึงตบกูทำไมสี่ตัว
กี้อะไรนะเมื่อกี้ให้โอกาสแล้ว
เออเฮียขี้โกงเนี่ยคนน่าเกลียดเลย
ก็มึงให้โอกาสกูเองอ่ะ เกมมันชนะที่ป้อมครับเพื่อน
ไปละเดี๋ยวมาไปละ
เอาจะไปไหนมันมีบทลงโทษอยู่เฮ้ย
A few moments later.
ไอ้วาบทลงโทษ มึงยังไม่มาโดนบทลงโทษกูเลยอ่ะ โหมันเดินหนีไปแล้วอ่ะ มันจะบิดกูไหมเนี่ย ดูดิทุกคนนั่งชิวจัดเลยนั่งแพ้ผมแล้วไม่มารับบทลงโทษด้วยแต่ที่รู้ๆที่แน่ๆคือผมรู้แล้วว่าจะจัดการมันยังไง ว่าไงครับเพื่อน
ยังไงขี้โกง4-1 3-2 4-2ฮะ
อะไร
ขี้โกง
อะไรตีหนึ่ง
มึงไงขี้โกงไง
อะไรก็ขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะ โดนไปดิ ก็เนี่ยครับผมบทลงโทษที่ผมแบบจะให้มันโดนอ่ะครับทุกคน เป็นไงเป็นไงสำนึกผิดบ้างเปล่าเสียวว่ะเสียว
แล้วทำไมมึงพากูว่ามึงขี้โกงอ่ะ
อ๋อ อะไรอะอะไรอะ
ไม่ต้องเถียงกันไอ้เหี้ย
โดน โอ้ย
โกโกแพ้ทั้งคู่อะ
ไอ้เนี่ย ไอ้มึงโดนกู กูสิ
ไอ้เหี้ย
เฮีย
โอ้ยอะไรเหี้ย
แล้วทำไมมึงผลักกูลงมาด้วยอ่ะ
กูไม่ได้แพ้
ขี้โกงไง
มึงแพ้ทั้งคู่
ขี้โกง
ไปแล้วครับผมสำหรับช่อง Moowan นะครับผมถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกด Like กด Share กด subscribe
แล้วก็ช่อง Wanoiz นะครับ
โอ้ย
โอ้ย
ว้า